รถเก๋งซิ่งค่างวดซัมมอเตอร์ไซค์ฟรีดาวเอกสารบัตรประชาชนไม่เดียว งวด 1,800 บาท นี่ผ่อนเดือนละ 1,800วัยรุ่นจ๋า
อื้อฮือ
โอ้โห มิลานเกียร์ออโต้ปี16ลูกค้าเอามาเทิร์นเป็นออนพ่อน้องออนิวซีประตูไปเมื่อนี้ก็เลยเอาคันนี้มาขายครับ มา สวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง ไปทำมาหากินให้พี่น้องไปสร้างเนื้อสร้างโตให้พี่น้องได้ลืมตาอาปากได้ ให้พี่น้องได้มั่งมีสีสุข ให้พี่น้องได้เหตุการณ์เหตุงานได้สบาย ให้พี่น้องเลิกงานบ่ต้องเปียกฝน ให้พี่น้องพาลูกพาหลานไปหาหมอบ่ต้องตากแดดบ่ต้องเป็นลม
อ่า อุ้ยแต่แม่นสายย่ายเจ้าเหย้าเนาะอ้ายเนาะ
ฮะ
สายย่ายเจ้าเหย้าเถอะเนาะ เออ
งวด 1,800 บาทไปชม เป็นเก๋งซิ่งเลยนะ เก๋งซิ่งด้วยฝากระโปรงคาร์บอน โอ้โห เครื่องเดิมๆวัยรุ่นจ๋าล่องแก้มเดิม สวยๆ คันหน้าเดิม ฟรีดาวน์ทุกอาชีพผ่อน 1,800 บาท นี่มันค่างวดมอเตอร์ไซค์ชัดๆ เวฟร้อย ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้าผ่อน 1,800 บาท ล้อแม็กติด แล้วก็โหลดเตี้ยเป๊กๆเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start เลขไมล์90,000โลเบาะหนัง พรมแดง โอ้โห
อืม
จะจำไม่ไหนวัยรุ่น นะ รับประกันไม่มีเฉี่ยวชน รับประกันไม่เคยติดแก๊สนะสไปเดอร์หลังพร้อม ท่อซิ่งอีกหนึ่งใบ รถคนสระแก้วบ้านเฮานี่เองจ้ะ ฝาท้ายเดิมไม่ถอด นะ สวยๆท้ายไม่เฉียวไม่ชนเบาะหลังพับเก็บได้ งวดถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ นะจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเร่แผงร้อยตระรัดคล้องถมป่ามงป่ามงจับกุ้งจับกลางเบกกระสุงข้าวสารนะหาปูหาปลาหาเอี้ยนหาปลาไหลหางูนะ <laughs> วนแง่ข้องเชียปอม <laughs> ดัก ห่างหนูหน้าหนูซิ่ง
อืม
หนูในทอน <laughs>
อืม
ซิดเบ็ดว่านแหตกเบ็ดลักตกเบ็ดเขา
ลักกวนเขาได้
อะไร อะไร นี่
ผ่อน1,800
นั่นแหละ <laughs> ไหวไหม
ไหวไหวไหว
เกียร์ออโต้ นะมา ตั้งแต่วันนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าผ่อน 1,800 บาทนะหลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มที่ 5,000 บาทห้องเครื่องดูแล้ว
ดูละ
นะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพิมพ์คำว่าสุดสุดสุดแล้วแชร์ไปคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นจ๋า